สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเนี่ยนะครับ kaling วันนี้เราจะมาสรุปหลังอัปเดตกันนะครับว่าหลังพฤหัสที่ 6 เดือนที่ 6 2024 นี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็เข้ามาก็อย่าลืมเข้ามา เตะจุดโทษกันทุกวันนะครับแล้วก็ล็อกอินกันทุกวันนะเพื่อรับของต่างๆนะครับ ทุกคนเนี่ย มาดูกันครับว่าจุดโทษมันมีอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่านะ เหมือนเห็นข่าวว่ามันเหมือนมีนักเตะในแพ็กจุดโทษเข้ามาใหม่ปะ นี่ครับเป็น ตัวนี้นะครับ เบนเนเวสนะครับผม DMF นะ Showtime ปะ การไฮไลท์หรอไม่ต้องไปกะ Showtime เท่ว่ะ ของโปรตุเกสนะครับผมใครอยากได้รอเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีแนวทางการอัพมาให้นะเพิ่มมาแค่ตัวเดียวใช่ปะ น่าจะเป็นตัวเดียวนะครับของโปรตุเกสนะโปรตุเกสมา2ตัวเลยหรอ ดีเกิน นะครับต่อไปเราขอ มาดูครับว่าสัปดาห์นี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับก็ที่เห็นผ่านๆมาตั้งแต่เข้าเกมมานะก็จะมีอีเวนต์ไม่ใช่มีแพ็คของคริสเตียโนโรนัลโดกลับมานะนั่นก็คือ Showtime ของ AFC นะครับผม นี่ครับ มีโดคูลิบารี่กองเต้นะครับผมแล้วก็มีแพ็ค Epic J League นะครับผม เฮ้ยมีแพ็คนี่มาด้วย33ตัวมี โอ้มันเป็นนักเตะของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหมดเลยตั้งแต่ครั้งแรกเลยปะ น่าจะใช่ทุกคน มีตาก้า มี จามาลโมเซล่ามีวินิซิอุสมีโรดิโก้ แจ่มๆทั้งนั้นเลยทุกคน หรือว่ามันไม่ได้รวมหรอมันไม่มีบูทเขียวใช่ปะ ไม่มีนักเตะบูทเขียวเลยอ่ะทุกคน ตั้งแต่ยังไม่มีบูทเขียวเลยใช่ปะมันเป็นนักเตะแบบสเตเก้นอ๋อเป็นนักเตะที่ไม่มีบูทเขียวเลยแต่กลับเอาไม่ให้เปิดใหม่นะ น่าสนใจนะสำหรับใครที่จะ full team นะล่าได้ไม่จำกัดใช่ปะอันนี้น่าจะล่าได้แบบไม่จำกัดนะ คือสามารถเปิดได้หมดเลยทุกคนเปิดได้ทั้งหมด33ตัวเลยใครที่ทำ full team นี่ผมบอกเลยว่าชอบนะ ID full มาดริดผมน่าจะได้มาเปิดอะตามล่าวีนี้แล้วก็โรดิโก้นะครับผม วิ่งมีคามาแวงก้าด้วยนะครับมาดริดนะ แมนยูมีแม็กไวด้วยตั้งแต่รอบตั้งแต่แม็กไวติดอะ มีแม็กไวแฮร์รี่แม็กไวนะครับผม บาเยิร์นมีจามาลมูซิล่านะครับผมมีใครอีก บาเยิร์นเห็นแค่คนเดียวอ่ะ เอ้ยมี มุลเลอร์ด้วยน่าสนใจครับทุกคนแมนซีก็จะมีนี่ครับผมอากันจี้นะครับผม ตัวนี้ด้วยนะครับ น่าสนใจนะ เป็นแพ็คที่ถือว่าเอากลับมาได้ดีอ่ะ ก็ถ้าใครทองเหลือๆมาเปิดได้นะทุกคน Player of the Week สัปดาห์นี้ เป็นทางด้านแบบรวมแพ็คนะเอาแพ็คเก่ามา rerun นะครับ match pass นะครับ match pass เลื่อนนะครับทุกคนเลื่อนจนถึงวันที่13นะใครที่ยังเก็บ match pass ยังไม่ครบหรือว่ายังไม่เปิด match pass สามารถมาเปิดได้ครับ เดี๋ยวมาดูอีเวนต์ใหม่บ้างมีอีเวนต์ใหม่ไหนเข้ามาปะ ไม่มีนะครับผม มาดูครับ ก็จะมีเล่นกับบอทนะเล่นกับบอทมีอะไรมาเพิ่มเติมไหมพฤหัสนี้ มีนี่นะครับผมมาเล่นนักเตะยูโรนะ ที่แบบอยู่ในทีมนักเตะที่ผ่านเข้าแบบ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะนะครับใช้นักเตะที่อยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเล่นนะครับก็จะได้ไปเปิด Player of the Week ฟรี1ใบนะครับผม ไม่ดีจังวะ ได้เปิดฟรีอย่างน้อย1ใบก็ถือว่าดีนะใน33ตัวก็ไปลุ้นกันเอาครับว่าจะได้ตัวไหนกันบ้างนะทุกคน เนี่ยก็แทบจะแบบเล่นกันได้กับทุกตัวเพราะว่ามันนักเตะมันก็มีหลายทีมอ่ะที่มาเล่นได้นะครับ AC มาดริดแหละข้ามลีกได้หมดเลยนักเตะที่ สโมสรที่เข้าอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ แล้วก็มีอีเวนต์เล่นกับพลรับ50ทองนะ นี่ครับ รับ50ทองนะทุกคนอย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับทุกสัปดาห์นะครับทุกคน แล้วก็จะมีอะไรเพิ่มเติมปะ อันนี้ login ใช่ปะ login นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะทุกคน ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะสัปดาห์นี้เฉยๆสำหรับผมนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะตามล่ากันแหละเนี่ยผมก็เก็บไว้ตามล่าเนี่ย ID มาดริด ID นี้เนี่ยก็น่าจะได้แบบ ทำอีเวนต์แล้วก็เอาทองมาตามล่านักเตะมาดริดนะพวกโรดิโก้พวกวินนี่นะครับผม เตรียมไว้เลยครับนักเตะมาดริดตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ตัวแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ตัวแล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับสรุปการอัปเดตสัปดาห์นี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมมาใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ